แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้อง
คุณพระช่วย แน่ใจเหรอพ่อเกื้อ
ผลชันสูตรเพิ่งออกมาครับป้าเจียน คุณหญิงป้าไม่ได้หัวใจวายเพราะโรคลมชักที่เป็นอยู่ แต่เพราะเกิดจากอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ตกใจจนหัวใจหยุดเต้น
ผีแม่ลัคนาอย่างนั้นน่ะเหรอ
เหลวไหลนะครับแม่นวล ผมบอกแล้วผมไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรแบบนั้น มันต้องเป็นฝีมือของคน อย่างที่เกื้อบอกนี่แหละครับ
แล้วใครกันล่ะตะมน ที่จะทำทับทิมได้ลงคออย่างนั้น
คุณมนต์คะ มันก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะคะ ยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยอ่ะ อย่าด่วนสรุปสิคะ
แต่ผมไม่ปล่อยไว้แน่ หลังงานศพคุณแม่ ผมต้องสอบสวนให้ได้ ว่าอะไรหรือว่าใคร ทำให้คุณแม่ต้องตาย
ใจเหรอพ่อเกื้อ
ผลเป็นไปตามนั้นครับ
เดี๋ยวค่ะคุณวิ คุณวิจะสารภาพความจริงกับคุณมนต์เมื่อไหร่คะ
นี่ทั้งปี แกจะให้ฉันพูดอะไรในงานศพฮะ
ก็แล้วคุณวิจะบอกคุณมนต์เมื่อไหร่ล่ะคะ
ทั้งปี แกเป็นขี้ข้าฉันนะ แกไม่มีสิทธิ์มาคาดคั้นฉัน ก็ได้ ถือว่าฉันสัญญาแล้วกัน ว่าฉันจะบอกคุณมน แต่แก ห้ามปากโป้งไปบอกก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวค่ะคุณวิ ถ้าอย่างนั้น ปีขอให้คุณวิสาบานต่อหน้าศพคุณหญิง ว่าคุณวิจะบอกความจริงกับคุณมน ไม่อย่างนั้นปีจะขอเรียนคุณมนเองนะคะ
ก็ได้พี่ ก็ได้ ฉันขอสาบาน ว่าฉัน จะบอกความจริงกับคุณมน ในสิ่งที่ฉัน ได้ทำกับคุณหญิงป้า ไม่ใช่นั้น ขอให้ ขอให้ฉันมีอันเป็นไป พอใจแกหรือยังนางปี
ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณวิทำตามคำสาบานด้วยนะคะ
นางปี แกอ้าง ว่าแกรักคุณหญิงป้า แต่ความจริงอะ แกอยากให้ฉันกับคุณมนเลิกกันใช่ไหม
ปีไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยนะคะ แต่สิ่งที่คุณวิทำ มันร้ายแรงมาก แล้วคุณมน ก็จะต้องทราบเรื่องนี้
ทราบเรื่องอะไรกันเหรอ ว่าไงล่ะปิยฉัตร ฉันต้องทราบเรื่องอะไร
คุณวิจะเป็นคนบอกคุณเองค่ะ ดิฉันขอตัวไปช่วยน้านวลเก็บของในครัวนะคะ
เดี๋ยวป้าเจียไปนอนพักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายไป เดี๋ยวก่อนปิยฉัตร
อะไรคะคุณมน
ที่งานศพ ฉันเห็นเธอคุยงุ้มยิบอยู่กับวิอะไรกันสองคนตั้งนานสองนาน และที่บอกว่าฉันต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ มันคือเรื่องอะไร
นี่คุณวียังไม่ได้บอกคุณอีกเหรอคะ
ฉันถึงมาถามเธออยู่นี่ไงล่ะ
คือ ปีบอกคุณไม่ได้หรอกนะคะ คุณวีเธอขอปีไว้ คุณวีเธอบอกว่า เธอจะเป็นคนบอกคุณมนเอง เพราะฉะนั้น คุณมนไปถามคุณวีเองเถอะนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิเปียชัด เธอไปรู้ไปเห็นอะไรมา จะบอกฉันบ้างไม่ได้เหรอ
นี่นางปี แกจะมาคาดคั้นอะไรฉันอีก คุณมน คุณมนมีอะไรเหรอคะ
ผมมีเรื่องจะรบกวนวิหน่อยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากถามวิ เรื่องที่วิคุยกับปีในงานศพคุณแม่ เมื่อกี้ผมไปถามปีมาแล้ว
คุณมนถามปีแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วนางปีว่าไงคะ
ปีเขาบอกว่า ให้ผมมาถามวิเอง มันเรื่องอะไรกันนะครับวิ ดูลึกลับซับซ้อนอมพนามกันเหลือเกิน พอถามตรงๆนะครับวิ วิปิดบังอะไรผมอยู่หรือเปล่า ว่าไงล่ะครับ วิมีอะไรจะบอกผมไหม มันเกี่ยวกับการตายของคุณแม่ผมใช่ไหมครับ วิรู้อะไรวิก็บอกผมมาสิ
ที่วิแอบคุยกับปี ก็เพราะว่า วิสงสัยว่า ปีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของคุณหญิงป้านะคะ
อะไรนะวิ
คุณมนคิดดูให้ดีๆนะคะ ปีหายไปในคืนที่เกิดเรื่องกับคุณหญิงป้า แล้วก็ดูท่าทางน้องปี มันก็ดูมีพิรุธอะ และที่สำคัญที่คุณมนจะลืมไม่ได้ก็คือ ปี จะเป็นคนได้สมบัติทุกอย่าง หลังจากที่คุณหญิงป้าสิ้น แรงจูงใจขนาดนี้ มันยังไม่มากพอเหรอคะ?